สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรแม่นๆค่ะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูเลย มาดูเลย สูตรแม่นๆ ประจำวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด หกหก ย้อนหลังดูคือสอง สองเจ็ดสอง ล่างไปที่ ศูนย์เก้า สองบวกสี่เป็นหก เราจะใช้ที่หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจับ กับหกจับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หลักร้อยมาที่แปด แปดเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง หกเจ็ดสอง เราเด่นไปที่สอง เลขออกไปที่ เจ็ดสอง เราจะจับเอาหลักร้อยภายในนี้เลย <laughs> หลักร้อยแม่นๆอยู่นี่แหละ ต่อมาก็คือ เลขที่ออกไปก็คือแปดเจ็ดสอง ล่างสามศูนย์ สองบวกสี่ก็เป็นหก เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เอาที่ศูนย์กับเก้าเพราะว่าเลขมันเด่นมาศูนย์เก้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เอาหกตัวถ้าสี่หางมันเสียว เนี่ยหลักร้อยจับอยู่นี่เลยสองศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเข้าก็เยอะดิ หลายสูตรอยู่เข้าศูนย์ห้ามันที่แล้วนี่ ศูนย์ห้ากับหกหนึ่งหกหนึ่งแม้ทุกสูตรเลยหกหนึ่งนึกว่ามันจะเป็นบนไปเป็นล่างจ้อย ต่อมาและก็ต่อไป เลขที่ออกก็คือ หกศูนย์ห้า ล่างไปที่หนึ่งหก ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า สี่ เก้าศูนย์สี่ห้า เก้า โอ้สิมาตัวเก้า ถ้าเอาเก้ามันต้องมาตัวเก้าเลยเอาสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หลักร้อยมาที่หนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า มาตัวเก่าห้าศูนย์จะซื้อห้าศูนย์เลยอีกนะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดตัดไป หลักร้อยก็เจ็ด หนึ่งห้า เก้าห้า เก้าห้าก็ตัดออกไป ใครชอบก็ซื้อ สี่หนึ่งเอาสี่เก้านะคะ สี่เก้ากับห้าศูนย์ หนึ่ง เจ็ดสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ห้าสี่เก้า นี่นะคะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้า มันจะหามไหมนี่ มันจะมาหามกันไหมคะนี่ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น แต่ตัวนี้แหละชอบมาก เน้นตัวนี้นะคะ สี่เก้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ใครชอบสี่เก้าคะ ถ้าศูนย์มาอีกมันจะเป็นห้าศูนย์นะคะ <laughs> ตัวเก่า ตัวเก่า เหมือน เหมือนเจ็ดสองเจ็ดสองนะคะนี่ เป็นเหมือนกันเป๊ะเลย เจ็ดสองเจ็ดสอง ออก สอง สองเจ็ดสอง แล้วมาออกแปดเจ็ดสอง อันนี้ก็สูตรเดียวกันคล้ายๆกันแหละ ดูคำเตือนค่ะ หมดเวลาแล้ว คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิด กฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยจ้าขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินใช้มากมายเหลือเฟือขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า